สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับผมในเกมของ Minecraft นะฮะ ก็วันนี้ผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟนะครับ เอ่อผมโปรโมทอยู่ครับ ผมโปรโมทอยู่ครับ นะฮะ ก็ <coughs> เป็นเซิร์ฟที่ผมไปหาจาก YouTube เอานะครับ มาโปรโมทให้เขานะฮะ ก็คือผมเคยเข้ามาเล่นแล้วครับ เซิร์ฟนี้นะฮะ คือก็นี่น่าจะเป็นของฟรีนะครับนะฮะ ก็มีบอกพิกัดกันด้วยนะครับ ก็ถ้า lag ก็เออขออภัยนะฮะ ก็คือผมอัดคลิปไปด้วยนะครับ ตอนนี้เสียงพัดลมก็อยู่ตรงหน้าจอก็เออขออภัยเป็นอย่างยิ่งนะฮะอ่าโอเคนะครับ โอเคไปนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็โปรโมทเซิร์ฟนะฮะอ่าไปดูที่ shop นะครับ ตังของเรามีอยู่ศูนย์บาทอ่าอ่าก็มีประมาณนี้ครับ มีชุดนะฮะ ไปดูส่วน intro นะครับ เดี๋ยวก็ห้ามหนึ่งห้ามขอพีนะฮะสองห้ามขอยศ ห้ามขอเงิน ห้ามใช้ mod ห้ามทุบบ้านคนอื่นนะฮะเออห้ามขโมยของ ห้ามพูดคำหยาบ ห้ามด่าวิเซอร์ ห้ามอ่าอ่าอัพนี่ก็เป็นเซิร์ฟที่แนะนำนะครับ ก็ดูนะอ่ะผมจะให้ดูหนึ่งสองสามโอเคราคา พี วี พี นะครับติดโดสนะเออก็จะมีนะโอเค ไปดูส่วนวาร์ปกันบ้างนะครับเอาธนูได้มาจากไหนวะโอเคเดี๋ยวเด้อครับตรงนี้ก็สองทีแล้วครับ <coughs> โอ้ยนี่เป็นของให้ขายนี่เป็น พี วี พี นะครับ กับเป็นที่สร้างบ้านนะฮะนะครับโอเคเออฮะเออสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็กด subscribe ด้วย นี่ก็บ๊ายบายครับ